ครับตอนนี้เดี๋ยวผมจะ ลองใช้ รับสัญญาณจากเสา Wi-Fi ดูนะครับว่า จะเป็นยังไงแล้ววิธีการปรับตั้งปรับยังไงนะครับ ก็ด้านหลังเครื่องเลยนะครับก็เสียบที่ด้านหลังเครื่องเลยง่ายดีนะครับ ตรงนี้นะฮะ ที่ด้านหลังเครื่องเลยนะครับ ครับ ตัวเสาไทยแซทก็ตั้ง นะฮะก็เสียบแล้วก็ตั้งได้เลยอันนี้เป็นอุปกรณ์เสริมนะครับเป็นอุปกรณ์เสริม นะครับ ทีนี้ผมจะ เข้าไปเซตค่านะครับให้มันรับผ่าน Wi-Fi นะครับเข้าเมนู นะครับเอาอย่างนี้นะฮะถ้าเข้าเมนู ก็มาที่ตั้งค่าระบบ นะครับจากตั้งค่าระบบแล้วก็ไปที่ขวามือเลื่อนไปที่การตั้งค่าเครือข่าย นะครับกดโอเคที่ตั้งค่าเครือข่ายนะครับ เสร็จแล้วก็ Network Interface ตัวนี้นะครับเลือกให้เป็น Wireless นะครับกดปุ่ม โอเคเข้าไปเดี๋ยวมันจะค้นหา ในส่วนของ Wireless นะครับ นะตอนนี้เจอแล้ว สักครู่นะครับอ่ามาแจกข้อมูลมาแล้วแต่ถ้าเกิดว่าอันนี้พอดีว่าเครื่องนี้ผมได้ ลงไว้แล้วก็เลยก็เลยมันไม่ถาม password นะครับแต่ถ้าเกิดว่าถ้าเจออย่างนี้เนี่ยเวลาเอาไปใช้มันจะมี password เข้ามาเกี่ยวข้อง นะครับ อ่ะตัวนี้เรียบร้อยนะครับกดเมนูย้อนกลับ เดี๋ยวลองดูว่า เราจะรับสัญญาณจาก Wi-Fi ได้ดีแค่ไหนกดปุ่มสีขาวคือมัลติมีเดียนะครับสีขาว ลองเล่น YouTube ดูครับ ครับ โอเคเล่นได้นะฮะก็นี่คือเล่นผ่าน Wi-Fi นะครับ